ครับก็สวัสดียามมื้อเช้าเนาะครับพี่น้องสุผู้สุคนครับเช้ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์นะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิมาถ่ายคลิปวิดีโอที่เพิ่นกำลังปิ้งไก่นะครับ พอดีเป็นมื้อดีนะครับมื้อนี้แท้จริงผมจะได้ไปจังหันนะครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้พระเพิ่นประกาศกังแก่นะว่าไปศาลจังหันทางอื่นนะครับก็เลยบ่ได้ไปนะครับพี่น้องผมก็เลยสิมาถ่ายคลิปวิดีโอที่เพิ่นกำลังปิ้งไก่พอดีนะครับเฮาก็ไปเบิ่งพร้อมกันเลยนะครับพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆครับอยู่บ้านหนองเสือกนะครับของอุบลนะครับอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ ครับมื้อนี้ก็ครึมๆนะครับ อากาศครึมๆแคบหมูเพิ่นเฮ็ดเองบ่มีบ่โอ้โอ้เกือบล้มเบิ่งปิ้งไก่ซะก่อนนะครับเพิ่นกำลังปิ้งมื้อนี้เพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกแม่นบ่พ่อรัฐจังว่าเพิ่นปิ้ง
แม่นมาแต่กรีดยางสวน
<laughs> มาแต่กรีดยาง
เออมาแต่กรีดยางสวน
ตอนเพิ่นกำลังปิ้ง
ก็กำลังปี
เบิ่งแคบหมูเพิ่นร้านนะครับอยู่บ้านหนองเสือกตำบลคำไหลอำเภอศรีเมืองใหม่ FC บ้านหนองเสือกทั้งหลายเบิ่งแล้วก็พากันมาซื้อแหน่เด้อ <laughs> พวกบ้านหนองเสือกทั้งหลายผู้ใดบ่มีกับข้าวกินนะครับก็มาเบิ่งมาเลือกมาเบิ่งนะครับเทื่อบ่จักนะครับก็เบิ่งจากคลิปวิดีโอนี่เนาะอยู่หน้าวัดนะครับร้านตั้งอยู่หน้าวัด เพิ่นก็ขายปิ้งไก่นะครับตำบักหุ่งตำกล้วยตานีนะครับบางมื้อใต้ร้านเตี๋ยวนี่ล่ะพี่น้องทานทางเหนือน่ะก็สิเป็นร้านเตี๋ยวก็สิมีปิ้งตับปิ้งไก่นะครับปิ้งไส้กรอกน้ำแข็งใสเพิ่นก็ขายนะครับพี่น้องน้ำแข็งใสเพิ่นก็ขาย มีแคบหมูนี่มาเบิ่งทางนี้นี่ไส้กรอกไม้ละ10นะครับไม้ละ10ถูกดีไม้ละ10เพิ่นมักใส่อิหยังแหน่นี่
พริกไทย
ซอสบ่
ใส่ซอสใส่แล้วก็ใส่ซี
เพิ่นคือจักสูตรเมืองได้จาก YouTube บ่ นี่กำลังเหลืองงามเลยแท้จริงแต่ละมื้อเพิ่นปิ้งสุกแล้วนะพี่น้องแท้จริงปิ้งสุกแล้ว บักม่วงวัดสุกแล้วบ่นี่เนาะมีเนาะบักม่วงยัดโบก
จักว่ากูจะไปถ่ายคลิปอยู่
ไปถ่ายม่วงเก็บบักโบกแล้วก็เฮ็ดบักม่วงยัดโบกกินจังซี่นะเนาะมีเนาะ
กูคืออยู่ในแต่กูว่าถ้าเด็กไป มันสิไปเบิ่งแล้วกูเขาไปเบิ่งกูวาดเขาไปเบิ่ง ไปยิงกองเก็บเบิด
มันสุกแล้วแม่นบ่ เพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์คือกันแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้โพสต์คลิปนะครับเพิ่นขี้คร้านเพิ่นบ่จักสิเฮ็ดแนวเฮ็ด ช่องเพิ่นก็ รอบก่อนก็เอาลงให้เบิ่งแล้วล่ะช่อง Powerpool นะครับ นี่ ปิ้งไปเรื่อยๆแต่ละเทื่อนี่ใช้เวลาประมาณ20นาทีบ่พอรัดหรือ30นาที
30 นาทีพุ่นล่ะ
ประมาณนั้นเพราะว่าต้องใส่ไฟอ่อนๆเนาะถ้าใส่ไฟแห้งมันสิไหม้
จังสุก แม่นใส่ไฟอ่อนๆอ่อน
เบิ่งไว้วิธีปิ้งพี่น้องก็สิถ้าไฟแห้งเกินไปก็หาขี้เถ้ามากบไว้เพื่อให้ลดความร้อนให้มันพอดี วิธีปิ้งหยังก็ได้ที่เป็นของมันๆ ปิ้งตับก็มีแต่ตอนบักใหญ่
ไม้ละ10 บาทคือกันปิ้งตับ
10 บาทครับไม้ละ10บรรยากาศรอบๆนะครับกะ นี่ล่ะก็เป็นวัดนะครับอยู่หน้าวัดเลยเด้อพี่น้อง หน้าวัดคลองสำราญ นะครับ นี่ล่ะหน้าวัดคลองสำราญ ครับเบิ่ง หันก็สิเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือว่าศาลากลางบ้านนะครับพี่น้อง เขตวัด ช่วงนี้ก็โควิดก็ลบมาระบาดคือเก่านะครับพี่น้องไปไสมาไสก็ระแวงคือกันจักหน่อยนี่ผมแฮ่งสิเปิดเทอมนะครับผมแฮ่งสิระแวงคักเลย แฮ่งสิบ่อยากเรียนเลยล่ะเพราะว่าความปลอดภัยของเฮาเฮาก็ย้านคือกันเนาะติดมากับพ่อแม่ก็บ่ได้เบิ่งนำได้ก็แยกจากกันเบิด เจ้าหน้าที่เขาก็เอาไปรักษาเอง ตายมาก็บ่ได้ส่งสการนำอีก เขาก็เอาเผาเองเนาะจะแม่นโลกอันนี้เป็นตาย้านคัก ทางร้านเขาพวกขายของขายบ่ได้เขาบ่ให้นั่งกิน จังว่ามื้อข้อยไปเมืองหั้นเงียบเหงาหั้นติ
บ่
รถบ่ค่อยหลายปานใด เพราะว่าทางร้านเขาบ่ให้เปิดให้นั่งกินนั่นติ
แม่น
ตาย้านในโลกอันนี้ไผว่าบ่ตาย้านเนาะ ตลาดเฮาเคยมาเปิดก็ยังปิดแล้วเนาะนี่
แต่
<laughs> พวกขายของก็ยากก็ยังว่า
ใครแน่แต่อยู่นำทุ่งนำนา
แม่น
บรรยากาศดีๆพุ่น
แม่น พวกเฮ็ดงานนี่แฮ่งสิโอ้ยบ่ได้เฮ็ดแล้วถ้าพวกอันนั้นเนาะเขาปิดงานจั่งซี้ถ้ามีคนติด จักหน่อยถ้ามีนักศึกษาติดมานี่แฮ่งสิได้ปิดมหาลัยเลยล่ะเรียนออนไลน์ อันนี้ดังไว้เฮ็ดหยังนี่พอละจังเอาเสริมใส่บ่
แม่นสำรอง เพราะอันนั้นที่
ซุมื้ออีนางโตอยู่เรือนอยู่บ่หรือไปไส
บ่อยู่กรุงเทพฯพุ่นใด
บ่
ไปอันนั้นไปเอาน้อง เอา
ไปเบิ่งน้องบ่ไปเป็นพี่เลี้ยงบ่
เออ
บักม่วงยัดโบกมันโลนน่ะแล้วปานนี้อยากไปเก็บอยู่ เก็บแล้วก็เฮ็ดคลิปกินบักม่วงยัดโบก <laughs> เบ่งเข้าไปจะ ต้องใช้เวลาประมาณ30นาทีจั่งสิสุก
แม่น30 นาที
<coughs> ต้องใช้ความอดทนขนาดเนาะมันจั่งสิสุก
พริกเรื่อยมันจังเหลือง
พลิกเรื่อยๆเนาะ
พริกเรื่อยๆ
พลิกไปเรื่อยๆนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งไว้เด้อซ้ำสิได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์บ่แม่นเรื่องง่ายเด้อพี่น้อง ผู้ใดใช้เงินพ่อเงินแม่หั้นคิดเบิ่งดีๆเด้อแต่ละบาทแต่ละสตางค์ซ้ำสิได้เงิน มา บ่แม่นเรื่องง่ายบ่คือลูกข้าราชการ ใช้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงเบิดได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับ เบิ่ง พริก จักหน่อยก็สุก บัดนี้ถ่ายไปเรื่อยๆ <laughs> นี่บัดนี้อนาคตคลิปที่เอาลงนี่มันก็สิเปิดสร้างเป็นเงินได้ตินี่
อืม
แฮ่งมีหลายแฮ่งสิเปิดสร้างเงินได้หลายหลายคลิป
เอ้ยไก่เอ้ย
อยู่ในเรือนแม่นาเพิ่นเฮ็ดกับข้าวบ่หรือเฮ็ดหยัง
เพิ่นเสียบลูกชิ้นบ่
ไปเบิ่งเพิ่นเสียบลูกชิ้นไปถ่ายเอาเพิ่นก่อน มาเบิ่งข้างในนะครับเพิ่นเฮ็ดหยัง
มันโผกเด้อลูก ยังมันทายข้างในบ่ได้มันโผก
บ่ <laughs> อีหลีมันมืดๆนำ หมีก็ยังว่าอันนั้นบัญชี AdSense นั่นแท้จริงมันได้อยู่ได้หมี มันสมัครได้อยู่ แต่ว่าของกูหั่นมันสมัครบ่ผ่านมันก็เลยบ่ได้ กูไปลองสมัครใหม่ล่ะ บ่ทันได้อยู่ตอนนี้ ของมึงสมัครเทื่อเดียวแม่นบ่ก็ผ่าน ก็ใช้เมลเดียวเด้เนาะ บ่ผ่านบัดนี้กูก็เอาเมลเก่าแล้วย้ำอยู่หั่น มันบ่ผ่านจักมันเป็นหยัง แท้จริงมันสมัครได้อยู่แหม รถสามคัน <laughs> แต่กี้อยู่บ่อนนี่เพิ่นก็สิเป็นกอไผ่นะครับซุมื้อเพิ่นก็ตัดออกแล้วก็มุงหลังคา จักหน่อยกูสิไปเก็บบักม่วงย่านโบกหมี เหลืองแล้ว เริ่มสิสุกแล้วเนาะ
ใกล้แล้ว
หอมเป็นตาแซ่บขนาด <laughs> ใส่ไฟอ่อนๆปิ้งเนาะปิ้งหยังก็ได้ที่เป็นมันๆ แคบหมูบ่แม่นะ
แคบหมูลูกแต่ว่ามันคนละแบบกับตัวหมู่บ้านตัวมันคู่มันอยู่ถุงค่ะ
เจ้าเบิ่งคือเฮ็ดเป็นเบิ่งใน YouTube
ฮะแม่เบิ่งในโทรศัพท์
บ่โอ้
อืม
YouTube นี่ก็ดีเนาะเฮ็ดให้เราเฮ็ดเป็นเบิดแสดงว่าเฮ็ดข้าวมันไก่เจ้าเบิ่งเจ้าก็สิเฮ็ดเป็นเด้นี่เนาะ
แม่เฮ็ดเป็นอยู่ได้ข้าวมันไก่
อืม
ถูกทายเบิ่งแล้วบ่ตัวนี้
แคบหมู ถ่ายแล้ว
เออ เอาออกมาถ่ายอยู่บ่ล่ะคือถ่ายค่าถุงบ่
ถ่ายค่าถุง <laughs> ถุงละห้าแม่นบ่นี่
<laughs> ถุงละ10เลย
ถุงละ10เนาะอันนี้ก็เฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเอง
อู้แบบคือมืออาชีพเลย อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเป็นแล้วอยู่ใน YouTube
อืม
แต่กี้คือการข้อยเฮ็ดกล้วยฉาบบ่เป็นก็เบิ่งก็เฮ็ดเป็นอยู่เดะล่ะ
เบิ่งในหันเขามีความรู้ให้สอนให้เบิ่ง
อืม มาเบิ่งพวกเฒ่ามีเพิ่นกำลังอันนั้น ช่อง Powerpool ก่อนหน้านี้ล่ะเดี๋ยวสิอันนั้นไว้ให้
มื้ออื่นยามมื้อเช้ามันจะสิฟูตัวนั้นแม่จะสิเฮ็ด
อืม
แคบหมูแบบทอดให้เห็นๆเลยนะ
ไปเก็บเพิ่นบ่ได้บักม่วง
จักหน่อยสิไปเลาะเบิ่งซื่อๆดอกเก็บคลิปก็สิเฮ็ดอีกคลิปหนึ่ง
ว่าสิไปถ่ายอยู่เนี่ยมัน เมื่อวานไปเบิ่ง
ไปนำกันอยู่บ่ล่ะ เข้ากล้องนำกู หรือมึงสิถ่ายเอาของมึงเอง
เดี๋ยวสิไปถ่ายเอง
เออ ถ่ายแบบว่าถ่ายคนละกล้องก็ได้จั่งซี้นะ ไปพร้อมกัน เก็บไว้ เออ เพิ่นก็เก็บมาแต่วัดบ่นี่
บ่ อันนั้นปู่มา
บักม่วงยัดโบกคือกันบ่นี่ มาพี่น้อง บักม่วงยัดโบก สิเฮ็ดคลิปกินบักม่วงยัดโบกนำ แบบว่าเฮ็ดใส่ดีๆ
ปู่เอามา
ลูกชิ้นกับไม้ละ 5 นะครับ นี่ ฮอทดอก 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 กูบ่ไปตัดเด้อนี่ แบบว่าเชื่อมกันเลยหั่นนะหมี กูบ่เฮ็ดตัดคลิปเร็ว
ไป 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 ไปทาง
แคบหมู บ้านในบักม่วงหิมพานต์
เฮ็ดหยัง โอ้ เจาะเลือดบ่
รถข่อย
เออ บ่มีทางไป เฮ็ดหยัง
ไปปรับหน้าบักเกียน
ปรับหน้า
บ่ปรับหน้าบ่
เออ
แหม ก็ต้องผู้ใหญ่เอาอันนั้นเอารถขึ้นมา
ครับ เป็นจั่งใดแหน่ครับ ปิ้งไก่เป็นตาแซ่บบ่ พี่น้อง FC บ้านหนองเสือก มาลองเบิ่งเด้อ กับข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงจั่งซี้ หาร้านค้าบ่พ้อ หน้าวัดเลยพี่น้อง FC บ้านหนองเสือกใกล้ๆ นี่ ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง รักษาสุขภาพดีๆ ครับ ไปไสมาไสใส่หน้ากากอนามัย พกเจลแอลกอฮอล์นะครับ ครับ ลาไปก่อนนะครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบาย